สวัสดีครับ ผมชื่อนายสหรัฐ สามขุนทด ชื่อเล่นชื่อม่อน อายุ 17 ปี เรียนอยู่สายธุรกิจการค้าสมัยใหม่ งานอดิเรกที่ชอบเล่นนะครับ ก็ชอบเล่นดนตรี ที่อยากศึกษาต่อนะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ